สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันนะครับในสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็รอสมาชิกสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่านานๆทีนะครับจะได้ stream นะครับหรือว่า ไลฟ์สด วิดีโอนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ได้ลงสูตร ปักหลักสิบล่างนะครับ แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไฟล์เสียนะครับ ก็จะมาแก้ไขนะครับใน คลิปนี้นะครับก็จะมาลงสูตร ปักหลัก ขออภัยนะครับหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวขอหาเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับก็รอเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับท่านใดที่ เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับหรือพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีคุณวีระนานะครับ เดี๋ยวหาเอกสารสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ จัดทำเป็นวิดีโอนะครับแต่ว่า ไฟล์เสียนะครับก็ไม่สามารถ นำวิดีโอนะครับ มาลงให้สมาชิกนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการไลฟ์สดเลยนะครับ อ่าเจอแล้วนะครับ สวัสดีคุณกันนิกานะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ให้สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปักหลักหน่วยล่างนะครับ สถิติของศูนย์นะครับก็เดินอยู่ที่ ยี่สิบงวดนะครับก็ถือว่า กำลังเดินดีนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับให้สมาชิกทุกท่านนะครับได้ รับชมนะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักสี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะทวนสถิติของสูตรคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะ ไปคิดคำนวณนะครับงวดล่าสุดอีก ครั้งหนึ่งนะครับ มาดูงวดที่หนึ่งนะครับ ออกศูนย์ สองนะครับมาที่สองนะครับ งวดถัดมาออกเก้า สองนะครับมาที่สอง งวดถัดมานะครับออกหก หนึ่งนะครับมาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออกห้า สามนะครับมาที่ สามนะครับ งวดถัดมานะครับออกหนึ่ง สี่นะครับมาที่สี่ งวดถัดมานะครับออกสี่ สองนะครับมาที่ สองนะครับ งวดถัดมานะครับออกแปด สามนะครับมาที่ สามครับงวดถัดมานะครับออกเจ็ด ห้านะครับมาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกห้า ศูนย์นะครับมาที่ ศูนย์นะครับ งวดถัดมานะครับออกหนึ่ง ห้านะครับมาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกเจ็ด ศูนย์นะครับมาที่ศูนย์ งวดถัดมานะครับออกหก สี่นะครับมาที่สี่ วิดีโอชัด ไหมครับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าไม่ชัดนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ งวดถัดมานะครับออกศูนย์ แปดนะครับมาที่แปด งวดถัดมานะครับออกหนึ่ง สี่นะครับมาที่สี่ งวดถัดมานะครับออกห้า แปดนะครับ มาที่ แปดนะครับ คุณวิเชียรนะครับบอกว่าชัดนะครับก็ โอเคนะครับ งวดถัดมานะครับออกสี่ เจ็ดนะครับมาที่เจ็ด งวดที่สิบเจ็ดนะครับออกเก้า สองนะครับมาที่ สองนะครับ งวดถัดมานะครับออกแปด ศูนย์นะครับมาที่ศูนย์ งวดถัดมานะครับออกห้า ห้านะครับมาที่ห้า งวดถัดมานะครับออกเจ็ด สามนะครับมาที่ สามนะครับ แล้วก็งวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดนะครับ ก็จะเด่นที่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ มาดูสูตรนะครับที่ ใช้ในการคิดคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับ หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่งบวกหลักสิบนะครับสามตัวหน้าที่สองนะครับสองครั้ง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่หนึ่งบวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่สองนะครับ จากสูตรศูนย์บวกสองบวกแปดนะครับ บวกสามบวกสี่บวกศูนย์บวกศูนย์นะครับ บวกห้าบวกห้าผลคำนวณเท่ากับยี่สิบเจ็ด ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ด นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง เจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับได้แปดเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับแปดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับได้สิบใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับนำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ ผลคำนวณล่าสุดนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนที่สี่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะเด่นที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นสูตร ปักหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาจับ ชุดนะครับสิบหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ นำเสนอไปนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ผลคำนวณนะครับ ล่าสุดก็จะเด่นที่ ห้า หก แปด หนึ่งนะครับ ก็จะเขียนไว้ ตรงนี้นะครับ ปักหลักหน่วยนะครับจากผลคำนวณงวดล่าสุดก็จะเด่นที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ จากนั้นนะครับถ้าจับชุดสิบหน่วยนะครับชุดนี้นะครับก็จะได้ สิบหก ชุดตรงดังนี้นะครับ ก็จะมีห้า เจ็ดนะครับห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ดนะครับหก แปด หก เก้า หก ศูนย์นะครับ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์นะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์นะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่ มีสูตรดีๆนะครับที่เดินต่อนะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับก็สามารถ นำมาเทียบนำมาชนกันได้นะครับก็จะ ได้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจับแค่ชุดสิบหน่วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำสูตรเด่นต่างๆนะครับก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับมาตัดชุดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับคุณกานิกานะครับบอกว่าขอแต้มล่างนะครับถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะลงสูตรแต้มให้นะครับก็ฝากสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับแล้วก็สมาชิกเก่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ